ธนัทชัยวชิรศักดิ์หรือนัทกรุงสยาม เขาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เมื่อครั้งที่เข้าแข่งขัน และได้รางวัลแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพเมื่อปี สองพันเจ็ด ด้านงานพิธีกร คุณนัทรับหน้าที่พิธีกรมาแล้วหลายรายการ และในวันนี้เขาพร้อมแล้วกับการพาพวกเราไปบุกตะลุย คุยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในรายการ วาไรตี้ทีน
เนี้ยเราน่ะน่าจะทำอะไรให้กับตัวเองบ้าง ไม่ต้องไม่ต้องไปเป็นภาระของคนอื่นอย่างเงี้ย
ก็ถามว่าเรียนที่ไหนบอกว่าเรียนที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะแล้วเขาก็บอกว่าเป็นพวกเต้นกินรำกินนะคะซึ่งหนูฟังแล้วก็แบบว่า
อา อืม
โกรธแต่ว่าก็เข้าใจว่าคนเรามีความเข้าใจที่ผิด
อืม
เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ต้องมีความภูมิใจกับสิ่งที่กำลังจะทำและเกิดขึ้นค่ะ
จะร้องไห้ ร้องร้องก่อนคุณอีก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ วาไรตี้ทีน ครับ วาไรตี้มันๆของคนที่ยังมีวัยและหัวใจเป็นทีน เช่นคุณครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับ หรือที่อดีตเคยมีชื่อเรียกว่า โรงเรียนนาฏศิลป์ครับ ซึ่งมีการเรียนการสอนมากว่าร้อยปีนะครับ ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เคยเป็นพระราชวังเดิมของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถหรือ วังหน้านั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวที่นี่นะครับมีอะไรจะให้ท่านผู้ชมติดตามชมอีกมากมายครับ ตามผมมาเลยครับ เชิญครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์ณัฐพลโสวัฒน์นะครับ ซึ่งตอนนี้จะขออนุญาตสอบถามท่านอาจารย์ว่าวันนี้ที่นี่เกิดอะไรขึ้นครับ
ครับกำลังทำการสอบปลายภาคเรียน
ครับ
ที่หนึ่งนะครับของการศึกษาประจำปี
ครับ ครับ
นะครับ ทางด้านดนตรีไทยซึ่งมีทั้งปี่พาทย์เครื่องสายแล้วก็ ทั้งขับร้องบูรณาการในการที่เราจะต้องปฏิบัติร่วมกัน
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องแบงค์ครับนักศึกษาของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับน้องแบงค์ชื่อจริงชื่อ
ศิวกรครับ ชัยสมชายครับผม
ครับน้องแบงค์เรียนอยู่คณะ
เรียนอยู่คณะศิลปะนาฏดุริยางค์ครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งครับผม
ครับผมน้องแบงค์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของขับร้องสาขาดนตรีไทยนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งเอ่อต้องขอเรียนท่านผู้ชมว่าตอนนี้น้องแบงค์เนี่ยมีสถานภาพเป็นผู้ผู้พิการทางสายตา
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ
ครับผม
จะขออนุญาตสอบถามว่าทำไมน้องแบงค์ถึงเลือกที่จะเรียนที่นาฏศิลป์นี่ครับ
ก็ผมก็สนใจ สนใจในด้านของดนตรีไทยอยู่แล้วครับ ตั้งแต่ เมื่อ สาม ขวบอะครับ
อือฮึอือฮึอือฮึ
ก็ได้ฟังรายการดนตรีไทยเยอะแล้วก็ทีเนี้ยก็เลยแบบ
ครับ
คิดว่า เออ ดนตรีไทยอะเป็นอะไรที่น่าเรียนเนาะ ก็เลย
อือฮึ
อยากที่จะมาเรียนตรงเนี้ยครับผม
ครับผมเอ่อน้องแบงค์มีมีมีความคิดหรือว่าเอ่อมีความรู้สึกอย่างไรกับกับเอ่อสุขภาพที่เราเป็นอยู่เนี่ยว่ามันเป็นอุปสรรคต่อสิ่งที่เราจะทำไหมครับ
แรก ๆ ก็คิดอยู่อะครับ
ครับ
แต่ตอนเนี้ย ผมได้รู้ รู้จักว่า เออ คนอื่นที่ยังแย่กว่าเรามีอีกเยอะ
อือฮึอือฮึ
คนอื่นที่พิการเหมือนกับเรายังมีตั้งเยอะตั้งแยะ
ครับ
ทำไมเราพิการแล้วทำไมเราถึงแบบ ไม่ ไม่สู้หรือว่าไม่
ครับ
ไม่ทำอะไรเลย
ครับ
ผมก็เลยคิดว่า เออ เราเนี่ยก็เป็นคนพิการคนหนึ่ง
ครับ
ทีเนี้ยเราอะน่าจะทำอะไรให้กับตัวเองบ้าง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเป็นภาระของคนอื่น อย่างเงี้ย
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์เวนิกาและก็ท่านอาจารย์คมคายซึ่งซึ่งทางสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เนี่ย ขอเชิญท่านอาจารย์เป็นเขาเรียกว่าท่านอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะฮะซึ่งเนื่องจากว่าท่านอาจารย์เนี่ยได้ถ้าตามภาษาราชการคือเกษียณอายุแล้ว แต่ว่าบุคลากรในด้านนี้ที่มีความสามารถแบบท่านอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยหาได้ยาก จึงต้องขอเรียนเชิญท่านอาจารย์เนี่ยมาเป็นท่านอาจารย์ผู้มีความเชี่ยวชาญพิเศษเพื่อสอนเขาเรียกว่านิสิตนักศึกษาถ่ายทอดนะฮะสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้ศึกษามาแล้วก็ท่านอาจารย์ก็จบที่นี่ด้วยใช่ไหมฮะ
ถ่ายทอด ใช่ค่ะ
เอ่อณตอนนี้น้องๆเขากำลังเรียนวิชาอะไรอยู่ครับ
เออละครพันทางค่ะ
ละครพันทางงงนะฮะละครพันทางคือละครนี่แบ่งแยกเป็น
เป็นละครนอกละครในละครพัน
ละครนอกละครในละครใน
ละครทาง
สามอย่างแล้วนะฮะ
ค่ะ
มีโนรา
โนราด้วย
ไม่ใช่ค่ะเริ่มด้วยโนราชาตรีละครโนราค่ะ
โนราชาตรีอ่าฮะ
ค่ะ
ละครนอกละครใน
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ละครพันทาง
อ่าฮะถ้าเกิด
ค่ะละครพูดละครร้องจนกระทั่งถึงละครที่ปรับปรุงขึ้นก็คือละครพูดละครร้อง ละครเสภา
อ๋อ โอ้โห โทษครับเพียบเลย
เยอะค่ะ คือประวัติการละครไทยค่ะ
อ่าฮะก็คือทั้งหมดเนี่ยที่นี่สอนทั้งหมด
ค่ะ ค่ะสอนทุกคนก่อนที่จะจบไปทุกคนต้องเรียนรู้ตรงนี้ได้ค่ะ
อ่าฮะซึ่งน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ณณณตอนนี้เป็นน้องๆที่เรียนเพื่อจะไปเป็นศิลปิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งจะต่างกับน้องๆที่จะเรียนเพื่อจบไปเป็นอาจารย์อีกทีหนึ่ง
เป็นครู ใช่ค่ะ
จะเรียนกันคนละคนละคณะคณะกัน
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะฮะ เอ่อไม่ทราบว่าถ้าจะสอบถามท่านอาจารย์ที่เนี่ย ความเก่าแก่กี่กี่ปีแล้วฮะ
อ๋อที่นี่เหรอคะเดิมเป็นวังหน้านะคะ
ครับ
ของสมเด็จกรมพระราชวังบวร
ครับ
ก็ เราก็เรียนมานานแล้วนะ
นานค่ะ
อือฮึ
อายุเป็นร้อยกว่าปีนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ท่านอาจารย์เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะเป็นรุ่นครู
เป็นรุ่นครู
เป็นรุ่นลูกศิษย์ครูอีกทีหนึ่งค่ะ
อ้าว อาจารย์เป็นลูกศิษย์ของ
ค่ะใช่
ผมนึกว่ารุ่นเดียวกันนี่แสดงว่าอาจารย์แม่นี่หน้าเด็กอ่ะ
มีต้องถวายเอนต้นคนมายา เอนต้น คนมายา
ก็ถามว่าเรียนที่ไหนบอกว่าเรียนที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะแล้วเขาก็บอกว่าเป็นพวกเต้นกินรำกินนะคะซึ่งหนูฟังแล้วก็แบบว่า
อ่า อืม
โกรธแต่ว่าก็เข้าใจว่าคนเรามีความเข้าใจที่ผิด
อืม ชื่ออะไรครับ
ชื่อประภัสนันท์ค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะเรียนที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับ
เพราะว่าชอบแล้วก็เป็นสถาบันที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยค่ะ
เห็นที่พี่ได้ศึกษามาที่นี่มีการเรียนแบ่งแยกเป็น เอ่อสองสามคณะ คณะหนึ่งก็จะเป็นคณะศึกษาศาสตร์เก็บเก็บเก็บว่าเรียนแล้วจะไปเป็นครู ส่วนอีกคณะหนึ่งก็ถ้าเรียนแล้วจะจบมาก็จะเป็นศิลปิน ซึ่งคณะนี้ซึ่งน้องเรียนอยู่
ค่ะ
ทำไมถึงอยากจะเป็นศิลปิน
เพราะความเป็นศิลปินเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดออกมาได้ได้ง่ายค่ะ เป็นแบบว่าทำให้คนสามารถเห็นได้ชัดเจนกว่าค่ะ
เอ่อมี มีศิลปินในดวงใจของเราไหม
มีค่ะ
ท่านชื่อ
ครูศุภชัยค่ะ ครูสุภชัยทองวัด
อ๋อที่ท่านท่านเป็นคณบดีที่นี่รู้สึกจะเป็นศิลปินแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
ยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะเป็นเป็นศิลปินแห่งชาติที่อายุท่านยังไม่เยอะนะฮะ เอ่อถ้าให้น้องฝากอะไรกับคนที่ชมรายการอยู่น้องจะฝากอะไรครับ
ค่ะ ก็ช่วยกันอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยของเราต่อไปนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตอนนี้ก็เริ่มเสื่อมลงบ้างแล้วนะคะ
เริ่มลดน้อยลง
เริ่มลดน้อยลงค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะเพราะเราไปสนใจเกาหลีซะมากกว่า
ค่ะ
เกาหลีขาวอะเนาะ
ยังไงก็อย่าลืมความเป็นไทยของเรานะคะ
อ่าฮะอ่ะเดี๋ยวต่อไปขอถามน้องสุภ
สุวพัฒน์
สุวพัฒน์น้องสุวพัฒน์ทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่
ที่เลือกเรียนที่นี่เพราะว่าหนูเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์มาตั้งแต่มหนึ่งแล้วก็รักทางนี้ก็เลยเข้ามาต่อทางนี้อะค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ชอบความเป็นศิลปินเพราะว่าแสดงฝีมือได้ชัดเจนกว่าแล้วก็ชอบมากแล้วก็อยากไปเป็นศิลปินในอนาคตนะคะก็เลยเลือกที่จะเข้ามาเรียนในคณะนี้อะค่ะ
อือฮึ อ่ะอ่ะถามน้องทวัฒน์ ทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่
ครับว่าก็คือสนใจทางด้านนาฏศิลป์เป็นโดยส่วนตัวแล้วก็ตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้วก็เลยเลือกที่เข้ามาที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นที่ บัณฑิตศิลปินทางด้านนาฏศิลป์โดยตรง
อืม อืม
ของที่หนึ่งของประเทศนะครับ
ความฝันสูงสุดของทวัฒน์คือ
อยากจะเป็นศิลปินแห่งชาติครับ
อือหือสาขาสาขา
นาฏศิลป์ไทยครับ
นาฏศิลป์ไทยน้องน้องทวัฒน์ในที่เรียนทั้งหมดน้องทวัฒน์ถนัดมีความเชี่ยวชาญชำนาญอะไรมากที่สุด
ทางเนี้ยครับทางนาฏศิลป์
รำเนี่ยนะ
รำครับ
ละครรำอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอืมถ้าให้น้องทวัฒน์ฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมน้องทวัฒน์จะฝากอะไร
ครับ ก็อยากจะให้ฝากถึงเยาวชน ตอนนี้นะครับว่าอยากให้สืบสานเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยเพราะว่าเป็นของบรรพบุรุษเราที่ สร้างขึ้นมา
อืม
เป็นบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยครับ
อืมอืมอ่าถัดไปน้อง ชลดา
ค่ะ
ชลดาคำถามเดียวกันทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่
ตอนแรกนะคะขอเริ่มเลยก็คือตัดผมสั้นไม่ได้แล้วคือคุณแม่ก็หาโรงเรียนให้คือเป็นที่นี่
ตัดผมสั้นไม่ได้
ใช่ค่ะตัดแล้ว
ตัดผมสั้นแล้วป่วยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
จริงป่ะ
จริงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เริ่มเรียนแล้วเริ่มผูกพันความเป็นนาฏศิลป์แล้วคือเดิมเราก็เป็นคนชอบความสวยงามอยู่แล้วค่ะแล้วพอมาเจอความอ่อนช้อยได้แต่งตัวความเป็นไทยก็ทำให้เรารักมากขึ้นเรื่อยๆจนว่าอยากเรียนต่อยอดให้จบก็เลยมาเข้าที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
อืม อ๋อแสดงว่าเรียนเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์มาเหมือนคนเนี้ยเหมือนเด็กๆเลยตั้งแต่เด็กๆทุกคนเลยใช่ไหม
ตั้งใช่ค่ะทุกคนค่ะทุกคนเรียนมาตั้งแต่มหนึ่ง
แต่น้องเจ๋งอ่ะน้องตัดผมสั้นไม่ได้อ่ะน้องน้องมีแบบเข้าฝงเข้าฝันบอกหวยเป็นเข้าทรงอะไรอย่างงี้มีปะ
ค่ะไม่ไม่
<laughs> แล้ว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 เรารู้ตัวเองว่าเราตัดผมสั้นแล้วป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
<laughs> ก็เป็นมาตั้งแต่เด็กค่ะปัจจุบันก็ยังเป็นพอตัดปุ๊บแล้วมันก็จะไม่สบาย
เหรอ
ค่ะ
สุดยอดอ่ะ
แล้วก็ตัด <laughs>
น้องเจ๋งอ่ะแล้วแล้วแล้วน้องเลือกที่จะเรียนเอกนี้เพราะว่า
ชอบค่ะ
ชอบ
ก็คือเรียนเป็นชมรมตั้งแต่เด็กๆค่ะ
แล้วแล้วความใฝ่ฝันสูงสุดของชลดาคือ
อยากเป็นศิลปินขึ้นที่แผนกค่ะที่สังคีศาลา
ที่นี่
ที่กรมศิลปากร
ที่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 ตรงอ๋อที่อือฮึอือฮึแล้วแล้วศิลปินในดวงใจของชลดาคือ
ค่ะใช่ค่ะ ครูน้อยวันธนีค่ะอยู่ที่แผนกค่ะ
อ๋อถ้าให้ถ้าให้น้องฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมที่ชมอยู่น้องจะฝากอะไร
ก็อยากให้เยาวชนรุ่นหลังนะคะเข้ามารับการถ่ายทอดรำนาฏศิลป์ไทยนะคะซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยของประเทศไทยเราเลยนะคะของชาติเราก็ได้นะคะ ก็ อยากจะเชิญชวนให้มาสืบทอดกันต่อไปนะคะแล้วก็อย่าทิ้งทอดอย่าให้มันสูญหายไปค่ะ
อืม อืมอืมผมว่า
แล้วก็ ที่นี่เป็นที่ที่ดีที่สุดนะคะของประเทศไทยต้องของประเทศไทยนะคะแล้วก็ขอเชิญมาเรียนที่นี่ได้เลยนะคะ
อ่า อืม ที่เนี่ยดีที่สุดแน่ผมมีคำถามอีกสองคำถาม
ค่ะ
ใครอยากตอบก็ได้ คำถามแรก จะรู้สึกยังไงถ้าเกิดเราเข้าไปในหมู่ของวงสังคมแล้วเขาบอกว่า นี่เชยว่ะ คุณมาเรียนนาฏศิลป์เนี่ยเชย คุณดูดิตอนนี้เขาเขาไปไหนกันแล้วเขาไปกัมมังสไตล์กันแล้ว นะสองร้อยล้านวิวกันแล้วเขาไป cover เกาหลีกันแล้วใครจะตอบ
คือเคยแบบพอจบไปถามว่าจะไปทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะจบมาจะมีงานทำ
อ่าจะไปทำอะไรกินตรงนั้นนะนะอ่า
ใช่เพราะว่าบางคนเขาแบบว่าเต้นกินรำกินแล้วก็บอกว่าทำไมแบบทุกวันนี้ก็ไม่มีใครแบบเขารำกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่เหมือนว่ามันไม่มีออกสู่สายตาประชาชนโดยมาก
ใช่แล้วบอกก็บอกเขาว่า
อ่าฮะ
ก็เลือกที่จะเป็นตัวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่า
อือฮึ
ถึงเราจะแบบอาจจะดูล้าสมัยในบางคนแต่ว่า คือนาฏศิลป์ไทยสามารถประยุกต์ให้เข้ากับนาฏศิลป์ต่างๆได้
อือฮึ
โดยที่แบบ มันไม่ไม่แปลกแล้วก็มันจะดูแบบน่าสนใจขึ้นนั่นเป็นทางดีที่ว่าเราจะสนับสนุนนาฏศิลป์ไทยเราให้มันดูดีขึ้นแต่ยังยึดถือบนรากเหง้า
อืมอืมอืม อืม
ของความเป็นไทยอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบ
อืม
ไม่ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าเราอะเป็นตัวแบบเชยแต่ว่าคิดด้วยซ้ำว่าเราอะเป็นคนที่ช่วย แบบ
อนุรักษ์ไว้
อนุรักษ์ใช่ค่ะ
อ่าเห็นว่าน้องสุวพัฒน์
ค่ะ
มีเหตุการณ์คล้ายๆกัน
ค่ะคือขึ้นแท็กซี่ค่ะแล้ว
ที่ที่ข้างหน้ามหาลัย
ใช่ค่ะแล้วเขาถามว่าจะไปไหนก็บอกว่าไปงานรำอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ถามว่าเรียนที่ไหนบอกว่าเรียนที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะแล้วเขาก็บอกว่าเป็นพวกเต้นกินรำกินนะคะซึ่งหนูฟังแล้วก็แบบว่า
อ่าฮะ อ่า อ่า อืม
โกรธแต่ว่าก็เข้าใจว่าคนเรามีความเข้าใจที่ผิด
อืม
แล้วก็มีคนเขาไม่เข้าใจหลายคน
อืม
แต่ว่าอยากจะบอกว่าวัฒนธรรมไทยเป็นรากเหง้าที่ดีของคนไทยเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยที่ดีเป็นสิ่งที่บ่งบอกความเป็นไทยค่ะ
อืม
ที่ชาวต่างชาติรู้จักประเทศไทยได้ก็เพราะว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ได้นำไปเผยแพร่ในต่างชาติก็คือทุกคนยอมรับ
อืม
แล้วก็ชอบ คือนาฏศิลป์ไทยไม่ได้เป็นแค่สิ่งผิวเผินที่มองว่ามันง่ายอะค่ะแต่ว่ามีความเป็นมาที่ลึกซึ้ง ถ้าเรามาสัมผัสจริงๆจะรู้ว่า มันเป็นสิ่งที่ ยากแล้วก็ต้องศึกษาอย่างละเอียดอะค่ะถึงจะเข้าใจว่าเนี่ยนาฏศิลป์ไทยเป็นอย่างนี้กว่าจะเรียนจบมาได้ก็คือยากลำบากค่ะ
อืมอืม ใช่
อย่างเช่นตอนนี้มีโขนสมเด็จที่พระบรมราชินีนาถของเราคือส่งเสริมอะค่ะก็คือไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวก็ต้องมีต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นที่ยอมรับของทุกคนนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วก็มีคนเข้ามาดูเข้ามาชม แล้วก็ต้องผ่านการซ้อมที่ยากลำบากเป็นขั้นตอนที่ลำบาก
อืม
เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ต้องมีความภูมิใจกับสิ่งที่กำลังจะทำและเกิดขึ้นค่ะ
จะร้องไห้ ร้องร้องก่อนคุณอีก ท้อไหมฮะเคยท้อกันไหมลำรำแล้วแบบ อีรำไม่ได้กลับไป ผมเรียนเพาะช่างนะผมเรียนเพาะช่างเนี่ยอาจารย์แกล้งนะให้เขียนกระหนกทีพันตัวให้ส่งสามวัน ร้องไห้ผมก็ร้องกลับไปกลับไปนั่งร้องไห้น้ำตาเนี่ยหยดใส่กระดาษ ส่งอาจารย์บอกว่ากระดาษไปชุบน้ำอะไรมาผมร้องไห้
แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีเรียนนาฏศิลป์อย่างเดียวนะคะก็คือมีเรียนสามัญทั่วไปด้วยคณิตศาสตร์ภาษาไทยจิตวิทยาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม สามัญทั่วไปด้วย อ่า อ่า จิตวิทยาด้วยอืม
อนาโตมีพวกร่างกายสัดส่วนต่างๆค่ะพวก
อนาโตมีด้วย ร่างกาย อืมอืม
การทรงตัวอะไรพวกเนี้ยค่ะภาษาอังกฤษแล้วก็มีเรียนด้วยค่ะ
อืม คำคำถามสุดท้ายเผื่อใครจะตอบ ทราบมาจากท่านอาจารย์สุภชัย อาจารย์สุภชัยที่เป็นคณบดีแล้วก็เป็นศิลปินแห่งชาติ บอกว่ามี มีโอกาสที่ที่นี่ จะจะจะถูกย้ายการเรียนการสอนไปอยู่ที่อื่น คือจะจะไม่มีการเรียนการสอนแล้วจะปรับเขาเรียกว่าปรับภูมิทัศน์ให้ที่นี่ดูสวยงามคือเอาตึกบางตึกออกเอาอะไรอย่างเงี้ยให้เห็นเป็นพระราชวังหน้าแบบ เต็มรูปแบบโดยที่ย้ายการเรียนการสอนทั้งหมดออกไปจากที่นี่ มีความคิดเห็นอย่างไร
ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ทุกคนก็จะต้องมีความรู้สึกเดียวกันก็คือหดหู่ใจ เพราะว่าเราก็เป็นเด็กนาฏศิลป์คือก้าวเข้ามาก็จะเห็นพระราชวังบวรตั้งอยู่ ทุกคนก็จะยกมือขึ้นไหว้ ไหว้ทุกครั้งที่เดินเข้ามาค่ะ แล้วก็วันหนึ่งเราต้องไปจากที่นี่ มันก็จะรู้สึกแบบเราต้องไปแล้ว แต่คือภาพความทรงจำเก่าๆทุกๆอย่างอะมันก็ยังอยู่อะค่ะ เรายังเห็นเด็กวิ่งเล่น ยังได้กลิ่นดอกลั่นทม ยังได้กลิ่นดอกพิกุล ได้กลิ่นของฝนที่ตก แล้วเราก็วิ่งเล่นใส่ผ้าแดง แล้วก็เห็นกระรอกเห็นอะไรคือภาพพวกเนี้ย มันยังอยู่กับเราไปตลอดค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีพัฒนาเพื่อให้โลกเราได้ได้ก้าวล้ำขึ้นไปอะค่ะ เหมือนกับวัฒนธรรม วัฒนธรรมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันคือสิ่งที่บอกถึงที่มาในแต่ละชาติ ไม่ว่าโลกจะก้าวล้ำไปแค่ไหน แต่ความเป็นตัวตนของเราอะ ก็คือเอกลักษณ์ที่เราต้องรักษาไว้ นี่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะ คือสิ่งที่ทำ ทำเพื่อให้เกิด ทำเพื่อให้มีความเป็นต่อไป มีความเป็นอยู่ต่อไป มีความคืบหน้า เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ต้องมีความภูมิใจกับสิ่งที่กำลังจะทำและเกิดขึ้นค่ะ
จะร้องไห้ ร้องผมร้องก่อนคุณอีก ผมร้องตอนได้ยินได้กลิ่นฝน เสียดายนะฮะเพราะว่าที่นี่สวยมากที่นี่เข้ามาแล้วแบบขนาดไม่ได้เรียนที่นี่นะ พอเข้ามาแล้วมีความรู้สึกว่าอยากอยู่อ่ะเข้ามาแล้วมันอุ่นๆยังไงไม่รู้มันมีความรู้สึกว่าพี่น้องเหมือนแบบ เหมือนที่ผมบอกว่าเกิดมาเพื่อที่ต้องมาเรียนที่เนี่ยไม่ไม่เคยคิดว่าจะต้อง ไม่เคยคิดว่าจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบอยู่มาจะร้อยปีอ่ะแล้วเขาจะย้ายเราเพื่อเขาบอกว่าอยากจะให้วิวมันสวยขึ้นนะแล้วก็ผมว่าเป็นความคิดของของใครก็ไม่รู้ที่ที่ไม่เห็นคุณค่าของตรงเนี้ยจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงวิวก็คืออิฐดินปูนนะฮะมันสื่ออะไรไม่ได้มากเท่ากับสิ่งที่น้องๆกำลังศึกษาแล้วก็แสดงออกออกมาว่ามันเป็นสิบปีอะที่เรียนที่เจาะลึกก็อยากจะให้คงอยู่นะฮะประท้วงนะฮะผมประท้วงป้าเตี๋ยวแดงนะฮะอืมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องๆจากเขาเรียกว่าแผนกสาขาอืมอืมขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับเมื่อสักครู่ที่ท่านผู้ชมได้ชมนะครับคือการเรียน การสอนบวกทั้งการสอบ ของนักศึกษาของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับแต่น่าเสียดายจริงๆครับวันนี้เวลาของเราหมดแต่เพียงเท่านี้ครับรายการ วาไรตี้ทีน ครับ วาไรตี้มันๆของคนวัยทีนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ตอนสองในตอนหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ห้องสมุดที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เป็นห้องสมุดเฉพาะค่ะ เช่นสมุดข่อย
ครับครับ
ค่ะ ที่มันสามารถผุพังแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นร้อยปี
เราเป็นร้อยปีว่างั้น อืม
เราสามารถเอานำกลับมารักษาแล้วก็เก็บ
คือมาเรียนที่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุ เป็นเพราะอะไรแต่ว่ามันขาดไม่ได้
ทันสมัยก้าว ก้าวไปทันประเทศอื่นแต่บางทีอะเราน่าจะกลับมาคิดว่า
อืม
ศิลปะประเภทเนี้ยมันอยู่คู่คนไทยมานานแล้ว อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม